สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา กันที่งานรับปริญญาที่จุฬานะคะ ภาคฟิสิกส์จุฬานะคะ ก็อบอุ่นมากค่ะบรรยากาศวันนี้
ก็คือบรรยากาศในงานนะคะ ขอร้องขอร้องหลบหน่อยหลบหน่อย สวยค่ะ สวยค่ะ น่ารักค่ะ น่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความวุ่นวายนี้นะคะ
พี่ manager ดิพี่
ดูความวุ่นวายนะคะ
ทำไมทุกคนหัวเราะแบบ พี่เกดสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้ไปตะกร้า เสียงเป็นไรวะ
เออ เสียงเป็นไรอ่ะ
อาหารเช้าหรืออะไร
พี่ตีนสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างรับแล้ว
อะไรนะ
ซ้อมรับแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ซ้อมซ้อมบ่าย
เออโอเค โอเค ลบ ลบ พี่แพรสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
เหงื่อเต็มหนวดเลยค่ะ แล้วก็จะแบบวันนี้ก็จะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าแบบเฮ้ยอะไรอ่ะขนตา
ไม่อะไรอ่ะ
อ่า
เฮ้ย อะไรอ่ะคิ้ว คือคิ้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานแบบ แต่มันเป็นความแบบคิ้ว เห็นปะเห็นคิ้วปะ
กล้องสั่นหมดละกล้องสั่นหมดละ
ดูมันอุยมากเลยดูเห็นความอุยของคิ้วไหม
ใจของคิวมากภูมิใจคิวมากเพราะว่าปกติไม่มีคิ้ว
คิ้ว ห้อง palette ของอะไรช่างทำให้ก็คือของ Laura Mercier เดี๋ยวไปก่อนเพื่อนมา ลองพื้นของลังโคมรุ่นเตงยีโด ไปตามมาแล้วจะไปซื้อตามแต่ไม่มีเงินแต่งมาดีกว่าเดี๋ยวไปหาเพื่อน
พี่แพรสวัสดีค่ะ โอ๊ยโอ๊ยพี่แพร พี่แพรไม่อยู่ใครจะหมักหมูให้หนูคะ
เพราะมันก็ต้องทำเองเป็นอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้มันจะมาขอคนอื่นทำตลอดมันก็มาได้
พี่แพรขอสามคำให้การจบภาคฟิสิกส์
กูเกือบตาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คิวก่อน สวัสดีค่ะพี่คิว
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ขอสามคำในการจบจากห้องวิชาฟิสิกส์ค่ะ
จบเสียที
พี่คิวตอบปอโทไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับ